สวัสดีค่ะ ชื่อแอนนะคะ วันนี้อยู่ที่ Siam Loft Clinic มาดูดไขมันที่แขนค่ะ
ทำไมถึงเลือกดูดไขมันบริเวณแขนคะ
เพราะว่าแขนใหญ่แล้วก็พยายามลดน้ำหนักแล้วมันก็ไม่ค่อยลงค่ะ ก็เลยคิดว่าลองมาดูดดีกว่า
เคยทำวิธีอะไรบ้างที่ทำให้มันเล็กลงพี่
ก็ไปออกกำลังกายแล้วก็ทานยาพวกอาหารเสริมที่เขาบอกว่าลดไขมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ค่อยได้ผล
อ๋อโอเค
ค่ะ
อ่ะเบ่งแขนสองข้างตั้งฉากสองข้างเลยเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันนะคะ
ค่ะโอเค
ทำไมถึงเลือกดูดไขมันที่สยามลอฟท์คลินิกคะพี่
เพราะว่าก็เห็นรีวิวจากในพวก YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เห็นป้ายโฆษณาที่สยามก็เลยลองเข้ามาดูเว็บไซต์ของร้านดูหลายๆท่านก็บอกว่าโอเคดีค่ะ บริการดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลย
อ๋อ
ลองมาดู
แล้วเข้ามาแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ดีค่ะ พนักงานให้การต้อนรับดีแล้วก็แนะนำดีค่ะ
ในส่วนของแขนมันเป็นปัญหายังไงในการใช้ชีวิตตอนนี้
คือเวลาใส่เสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ค่อยสะดวกเพราะว่าบางทีเขาทำแขนไม่ได้ใหญ่มากแต่เราแขนใหญ่มากเงี้ย ก็จะหาเสื้อผ้าก็ยากนิดนึง
โอเคค่ะยังไงเป็นกำลังใจพี่แอนด้วยเนาะ
ค่ะ